ไม่ว่าดาวจะย้ายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะมี หก ราศีนี้มีบุญค้ำคูณนะคะ มีแต่ขึ้นไม่มีลงเลยได้แก่ชาวราศีมังกร มีน เมษ สิงห์ ตุล และชาวราศีพิจิกค่ะ ทั้ง หก ราศีนี้นะคะ เตรียมกดน้อมรับคำทำนายได้เลย เพราะว่าวันนี้คุณคือผู้โชคดีนะคะ เป็นคนที่ดวงดีๆที่สุดในวันนี้กันค่ะ ปีนี้นะคะ ทั้ง หก ราศีนี้ดวงดีขึ้นอีกขึ้นรวยขึ้นแน่นอนค่ะ และคำทำนายจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณคำทำนายปังๆเลิศๆโดยหมอเชอร์เป๊ะเวอร์ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาอย่าลืมนะคะ กดสาธุน้อมรับคำทำนายกันเข้ามาเลย อยากบอกว่าคุณนะเป็นผู้โชคดีการเห็นคลิปนี้นะคะ ไม่ได้มาแต่โชคช่วยนะ คือเป็นบุญเป็นวาสนานะคะ ที่เรามาได้เจอเรื่องดีๆแบบนี้กันอย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายกันด้วยค่ะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มฟังกันเลย ผู้ที่มีเสบียงบุญเยอะ มีเสบียงบุญดีนะคะ ได้แก่ชาวราศีมังกร มีน เมษ สิงห์ ตุล และชาวราศีพิจิกค่ะ หก ราศีที่ได้กล่าวมานี้ ดวงดีมีแต่ขึ้นค่ะ ไม่มีลงเลย มีบุญค้ำคูณนะคะ ปีแห่งดวงดีค่ะ ที่มีดวงดียิ่งขึ้น เฮงยิ่งขึ้นนะคะ รวยยิ่งขึ้น และก็ปังยิ่งขึ้นด้วยดวงดีมีแต่ขึ้นไม่มีลงเลยค่ะ เพราะว่าบุญค้ำคูณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานโชคลาภเงินทองนะคะ หรือมีการเติบโตขึ้นในทุกๆด้านเลย ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะเจออุปสรรคนะคะ ที่ต้องแก้ไขปัญหากันไป แต่ต่อจากนี้นะคะ หมดปัญหาล้มลุกคลุกคลานแล้วค่ะ ต่อจากนี้คุณจะได้ยืนอย่างแข็งแรงและก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นสำหรับ หก ราศีนี้ มาดูที่เรื่องการงานนะคะ จะมีโอกาสก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลย ได้รับความไว้วางใจนะคะ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็ไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่องเลย จะได้โบนัสรายได้เสริมนะคะ มีรายได้ช่องทางใหม่ๆเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ที่ทำให้คุณรวยมากยิ่งขึ้น มั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ ก็ไม่แพ้กันเลย เพราะว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแบบไม่ทันคาดฝันเลยค่ะ ไม่ว่าจะได้รับของขวัญนะคะ หรือการถูกหวย หรืออาจจะมีโชคลาภเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ชีวิตคุณอาจจะหนักหน่วงมาก่อนนะคะ แต่ว่าปีนี้หลังจากนี้นะคะ ครึ่งปีหลังนี้ยืนหยัดอย่างมั่นคงและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่มีใครจะหยุดยั้งความสำเร็จของคุณได้อีกต่อไปนะคะ และดวงดาวกำลังส่งพลังบวกมาแบบเต็มที่ให้คุณปังมากยิ่งขึ้นเลยค่ะอ่ะ เป็นไงบ้างดวงวันนี้เฮงปังมั่นคงมากเลยสำหรับ หก ราศีขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกร มีน เมษ สิงห์ ตุล และชาวราศีพิจิกค่ะ อย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบฟังคำทำนายดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดตามเพจดวงD ด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าดวงไหนเฮงดวงไหนปังจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ